สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าปากิโตนะครับ วันนี้ก็กด rank มานะครับ ในห้อง100ดาวนะ เพื่อนเราก็100ดาวนะครับ ดูจากกรอบได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เริ่มเกมมาผมก็น่าจะฟาร์มไปที่ buff ฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ ปากิโตต้นเกมนะครับ ต่อยเก็บ stack ให้ถึง2 stack ก่อนนะครับ มันจะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ เมื่อต่อยครบ3 stack นะครับ มันจะแล้วก็ stack ที่4สามารถต่อยฟรีทีนึงนะครับ เนี่ยเห็นปะก็จะประมาณนี้นะครับ ผมกดมือไปเลยนะ เพราะว่าเกมนี้ผมเอา Emblem อุปกรณ์มานะครับ ไม่ได้เอา Emblem Jungle มานะ อุปกรณ์แรงขึ้น 5% นะครับ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมฟาร์มลงไปแดงนะครับ
そんなもの俺には必要ない。足を動かせ、撃て。
แล้วก็ฟาร์มหลุม creep มาตรงนี้โนเลนเขามากดมือแย่งเราไปนะครับ เราไม่เวล4นะ แล้วเราเข้าไปหาเวล4ที่อื่นนะครับ ตอนนี้เราก็ยืนหา creep ไปก่อนนะครับ ไม่มี creep ให้ฟาร์มเลย เราฟาร์มช้านะครับ เพราะว่าผมแบบไม่ได้เอา Emblem Jungle มานะ แต่เอาอุปกรณ์มาแรงแน่นอนครับ นี่ครับ ยัดหน้าไปทีนึง ยังไม่4นะครับ ยังไม่ combo นะ ต้อง skill ครบนี่ combo แรงแน่นอนนะครับ เก็บ stack ครับ ต่อยต่อยนี่ครับจูเลียน เจ็บอยู่นะ เรารอเวล4ก่อนนะครับ เราก็ไปฟาร์ม creep ก่อนนะ ฟาร์ม creep นี่นะผมก็ตัดมาฟาร์ม creep เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนได้ first blood ไปแล้วนะครับ เลน carry นะ โอเค เราขึ้นรถจอห์นสันเลยครับ ต่อยต่อยเข้าไป เขากดสะท้อนนะรอจังหวะ แล้วก็งัดแล้วก็ต่อยนะครับ เรียบร้อย kill แรกนะครับเขากด good game ใส่ด้วยแหม ผมก็วิ่งฟาร์มลงมาเลนล่างนะครับ จากคิวลูกาดข้างบนนะ เพื่อนเหมือนจะบวกนะ เราก็รอเข้าจังหวะรอเพื่อนบวกนะ จอห์นสันชนไปแล้วครับ เรายัดหน้าโอ้ไม่ตาย อุ้ยแต่เพื่อนเราตายนะครับ ตาย2เลยโอ้เลนบนก็ตายนะครับ เราก็หนีกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครบวกนะ ผมก็ฟาร์มขึ้นมาบนนะครับ เหมือนเพื่อนจะบอกนะ เรารีบไปช่วยเลย ต่อยต่อยเพื่อตายก่อนนะครับ ยังไม่ได้ assist ยังไม่ได้ต่อยเลยนะครับ เราก็วิ่งหา creep อะไรฟาร์มไปก่อนนะครับ นี่ไง แล้วก็ฟาร์ม creep ไปนะครับ ศัตรูอยู่แดงนะ เขาได้ไปก่อนนะครับ ผมก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร มีคลิปอยู่ ต่อยยัดหน้าไป รอดักนะครับ เผื่อมีสักตัวเดินมานะ จะมีหรือเปล่า ไม่น่ามีนะครับ เรากลับไปฟาร์มดีกว่าครับ เฮ้ย ตะลุกา ต่อยเย็บเข้าไป เกือบเจ็บนะครับ โดนอีกชุดหนึ่งตายแน่ๆ เราจะรอของอีกสักนิดนึงนะครับ จูเลียน ต่อยเข้าไป ยังไม่เต็ม combo นะครับ อันนี้เรา ตีเต่า อุ้ย เพื่อนโดนนะข้างบน แต่จอห์นสันไปเติมแล้ว สวย เราก็ ตีเต่าเลยครับ ป่าเขาตายนะ เราก็ตีเต่าฟรีเลยนะครับ จังหวะนี้ ตีไปเลย ป่าเขาตายนะครับ แล้วก็ชิลเลยนะครับ เรียบร้อย เราก็กลับไปฟาร์ม buff ฟ้าแล้วก็ buff แดงต่อนะครับ ฟาร์มฟ้า ฟาร์มแดงเสร็จผมก็ วิ่งมากันป้อมให้เพื่อนตรงกลางนะ เพราะว่าเพื่อนไปเติมล่าง ผมก็เดินมารอปิดนะครับ รอปิดเผื่อมีตัวหลุดนะ มีโนเลนนะครับ เขาน่าจะเดินมา เราก็เย็บหน้าไปเลย แล้วก็ต่อยทีนึงตายนะครับ โอเค แล้วก็ฟาร์มต่อนะครับ มี creep นะ ว่ามี creep ป่าเขาด้วยนะครับ โนเลนตายนะ แล้วก็ต่อยฟาร์มไปครับ ต่อยเข้าไป โอ้ยเลนล่างเพื่อนเน้นมากนะครับ จูเลียน อุ้ย ต่อยเข้าไปได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ skill 3ไม่โดน <laughs> เราก็ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปเพื่อนเหยียบนะครับ เราก็ได้มา4 kill แล้วนะครับ รอดาบเขียวนะ บอกเลยว่าแรงแน่นอน นี่นะครับ เราก็ต่อยไป ต่อยอย่างเดียวครับ เกมนี้บอกเลยว่าหน้าพังทุกตัว เอา MM อุปกรณ์แรงขึ้นมานะครับ แรงขึ้น 5% นะ อุปกรณ์ ถ้าเอา jungle มาจะฟาร์มเร็วกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วก็ต่อยนะครับ ฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะฟาร์มลงไปล่างนะ นี่นะครับ ผมก็ฟาร์มมาเอาเต่านะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงกลางมีเพื่อนอยู่นะ เราก็ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป จูเลียนยังมี skill อยู่นะครับ ไม่ตาย โอ้โห เกือบตายนะเมื่อกี้ ถ้าไม่มี skill ตายแน่ๆนะครับ เขาหลบได้นะ เราก็ฟาร์ม creep เหมือนเดิมนะครับ เคลียร์ creep ทำเลนไปนะครับ ต่อยเข้าไปตรงกลางมันจะมีบวกนะ เราก็วิ่งไปเติมเลยครับ อุ๊ยอุ๊ย สโลว์แล้วเพื่อน โอ้โหเขากันให้ได้ ก็ต่อยเองเจล่าก็ได้ สวย 5 kill แล้วนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็วิ่งกลับ เฮ้ย มีเพื่อนมันจะบวกนะ เราต้องวิ่งไปช่วยนะครับ คิว2 คิว2ต่อยตายนะครับ โอเค เราก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ฟาร์ม buff ฟ้าแล้วก็ไป buff แดงนะ นี่นะครับ เราตีแดงเสร็จแล้วก็ มี โนแลนนะครับ จะมาเอาป้อมเรานะ เรารอจังหวะเขามาก่อน แล้วก็ต่อยต่อยสวยตายเลยนะครับ โนแลน เจอ combo เรานะครับ เราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับโอ้ย อุ๊ย นาธานมาจากไหนเนี่ย เรา skill หมดด้วยไม่นะ เรียบร้อย เราตายนะครับ เสีย shutdown ด้วย skill หมดนะครับ เราอัด creep ไปหมดแล้วนะ จบเลย โอเคครับ เกิดมาผมก็มาฟาร์ม buff ฟ้านะครับ แล้วก็มาโซนหลอดนะ แล้วเพื่อนก็ไปตายข้างบนนะครับ ผมก็ น่าจะดักนะครับ เขาน่าจะตีหลอดนะครับ เพราะเพื่อนเราตาย2นะ โอเค เรารอจังหวะเข้าครับ อุ้ยจูเลียนหมดแล้ว เราก็ต่อยไปเลยสวย จังหวะนี้เขาน่าจะตีหลอดนะ เรารอจังหวะครับ เพื่อนตายไป3นะครับ เรารอลานนะ รอเชิงนิดนึง แต่เราไม่มีกดนะ อุ้ย นาธานต่อยยัดหน้าไปสวย เรา skill หมดแล้ว โอ้โห ลูกาดมาด้วย เรียบร้อย เราตายนะครับ เพื่อนก็ตายด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอเกิดนะ โอเคครับ เกิดมาก็ มากันหลอดก่อนนะครับ กันหลอดนะ เราเสียหลอดนะ ไฟเมื่อกี้ แถมตายด้วยนะครับ ไอเทมสามารถออกได้ท้ายเกมเลยนะครับ ดูตัวเล่น มันล้อหลอกเรา ต่อยได้นะเฮ้ย ต่อยเข้าไปนี่ไงล่ะ โดน combo เรานะครับ แตก เฮ้ย จูเลียนมา อุ้ย อลูกาดด้วย เราต่อยไป อลูกาดดูดเลือดนะ โอ้โห อลูกาดเก็บหมดเลยปะเนี่ย เก็บ3เลยนะครับ โอเคครับ เกิดมาผมก็ขี่รถกับจอห์นสันนะครับ เขาพาเงี้ยนนะ เราก็เงี้ยนเลยจังหวะนี้ บอกเลยว่า <laughs> ชนเป็นตายนะครับ ขอให้ต่อยไม่โดนตัวแทงพอ ฝั่งนู้นไม่มีแทงนะ น่าจะตายทุกตัว อุ๊ย โนแลน เขาหลบได้ก่อนนะครับ มือเร็วจะเกิน เราก็ กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้ เกือบไปสวรรค์แล้วนะครับ โนแลน สกอร์ 10-3-3 นะครับ ตอนนี้ ก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ฟาร์มแดงนะครับ นี่เราบอกจอห์นสันขี่รถเลยเพื่อนสวย จอห์นสันพาแว้นแล้วครับหุยชนนาธานด้วยต่อยต่อยสวย ได้นาธานมานะ เฮ้ยโนแลนโนแลน รอหลอกครับรอหลอก ใคร skill ไม่โดนนี่ตายแน่ๆนะครับ late game แล้ว โนแลนนี่ก็แรงนะครับบอกไว้ก่อน เฮ้ยจูเลียนจูเลียน อุ้ยต่อยต่อยช่วยเพื่อนต่อยสวยเราได้มาอีกตัวแล้วนะครับ โอ้ยเฮ้ยเพื่อนตายปะน่ะ โอ้ยเพื่อนตาย เราเอามันเอามันเอามัน โอ้โหมันรอดไหม รอดเฉยเลย โอ้โหมันรอดนะครับ เราดักนะรอจังหวะ เฮ้ยเพื่อนตีเลยเหรอ เรารอดักพุ่มดีกว่านะครับผมไม่อยากเปิดแมปนะ เดี๋ยวผมตายนี่จบเลย ผมกลัวลูกาดด้วยแหละน่าจะต่อยไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเพื่อนตีหลอดแบบ เรารอรัดนี่เรารัดได้สวยสวยถอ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 ย ถอยเร็วสวยครับเรากลับไปฟาร์มก่อน แต่เพื่อนตายนะจังหวะเนี้ย วิจอทานขี่รถไปไหนน่ะ มารับผมด้วยครับ รอนะเผื่อได้ชนสักตัว ของเต็มกันทั้งทีมแล้วนะครับ บอกเลยว่า15ทีนี้เลทเกมนะครับ อุ้ยลงรถต่อยโอ้โหไม่ตาย ไม่โดนด้วยนะครับเขาพิ้วอยู่นะ ถ้าต่อยโดนอีกสักหน่อยนะผมว่าแบบอุ้ยมีฟิกมา นาธาน เกือบแล้ว อาลูกาเขาเคลียร์เตานะ เรา ไม่ครบอ่ะเราต้องรอแบบชนสวยๆไฟสวยๆนะ น่าจะได้อยู่ เรารอขึ้นรถจอห์นสันดีกว่าครับคอมโบ โอเค รอเพื่อนไปขี่ชนนะน่าจะได้สักตัว ขอนาธานแม่นๆเลยอุ้ย โนแลนก็ได้นะครับเรียบร้อยโนแลน
意識がなくなる瞬間まで戦い続ける。
ชนทีนี้มีน็อกเลยนะครับ เฮ้ยใครอยู่อะ นาธานนะครับเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ skill เราเคลียร์คลิปก็ได้ เข้าไปแล้วนะครับ จูเลียนอยู่บนนะ เกมแบบตึงมากอะแบบ ต้องรอหลอดเกิดอะครับ เราก็ขึ้นรถจอห์นสันมานะอุ้ย ไปชนมันไปชนมัน ตูมเฮ้ยไม่มีใครเราต่อยต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ต่อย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  double kill นะครับสวย อุ้ยเพื่อนตาย เหลือลูกาลูกาอุ้ย ตายอีกนะครับลูกาตาย โอเค ฝั่งนู้นตายไป2นะครับ ตายไป3นะ โอเคเพื่อน โจมตีเลยครับ มันตายเยอะอยู่ เฮ้ย ต่อย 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 นิดเดียว สวย สวย ตายอยู่ ตายอยู่ ต่อย รอดไหมน่ะ อุ้ย ฟิกนะครับ นาธานฟิกนะ ฟิกหรืออันติไม่รู้ ผมมองไม่ทัน นี่เราก็เคลียร์คลิปกันนะ น่าจะรอหลอดดีกว่านะครับ เพราะว่า น่าจะจบไม่ได้นะ <coughs> จบไม่ได้แน่เลย เรารอตีหลอดดีกว่า 15 kill แล้วนะครับ โอ้โห เราแบบ ฆ่าเยอะอยู่นะ เกมเนี้ย เอาไปเลยเพื่อน เอาเราได้อีก บอกเล่นหลอด เล่นหลอด อุ้ย เพื่อนโดน กวิน กวินโดน อุ้ย เขารอดอยู่นะ นาธานอยู่ เอ้ย นาธานอยู่บน อาลูกาดอยู่ล่างนะครับ เพื่อน อ้าว เพื่อนแย่งขึ้นรถไปแล้วนะครับ อาลูกาดเพื่อน อาลูกาดอยู่ล่าง ชนมาเลย สวย ตายปะนั่น ตาย ตายหนึ่งนะครับ โนแลน โนแลนอยู่นี่ เฮ้ย โนแลนตาย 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 เรางัดหน้าเลยสวย โอ้ย นาธาน นาธาน นาธานก็ตายนะครับ เราก็ ตีหลอดเลยนะครับ น่าจะไม่มีใครละ นี่นะครับ ตีหลอดเลย 16 คิวแล้วตอนนี้เรา ตีหลอด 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 ไม่น่ามีใครมาแย่งได้นะ เพราะว่าเพื่อนตายหมดแล้วนะครับฝั่งนู้น ถ้ามาก็ซูเปอร์แมนเกิน เรารอขึ้นรถจอห์นสันดีกว่า พาผมแว้นหน่อยครับพี่ โอ้ย พี่เขาขี่ไปไหนอะ ไม่พาผมแว้นเลย มารับผมหน่อยครับพี่ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย พี่เขาไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย เออ สวย ขึ้นได้แล้ว เตรียมตัว เตรียมตัว นี่นะครับ ซื้อน้ำยาโจมตีด้วย เซต item ไว้ เซตแข็งไว้ต่อย อุ๊ย โอ้โห ยังไม่ได้ต่อยเลย เพื่อนตายแล้ว ตัวนี้ก็ได้จูเลียน คิว2 สกิล2 อันตินะครับ แล้วก็1เก็บ stack ไว้นะครับ นาธาน นาธาน ต่อย ต่อยเข้าไปตายนะครับ สวย อุ้ย หมดตี้แล้วนะครับ ชนะนะครับ เกมนี้ชนะแน่นอน แล้วฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ด้วยนะครับ กดแช่เล่น เรียบร้อยนะครับ 18 คิวนะครับ เกมนี้ เป็นเกมที่มันมากนะครับ แถมตึงด้วยนะ เล่นไปกี่นาทีเนี่ย ห้อง100ดาวด้วยนะครับ มันก็เจอตึงบ้างนะ Legendary นะครับ โอ้ยได้ MVP ด้วยนะครับ โอ้เล่นไป 20 นาทีเลยนะครับ ก็ 18 kill นะ ทำ damage ไป100,000นะครับ 110,000นะ